ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้องแทรกเตอร์นะคะ แม่บายนะคะน้องแทรกเตอร์บอก ต้องงวดนะคะ เป็นเลข2โตวจะเป็นหางใดจะเป็นโตใดไปเบิ้งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
เลขตัวใดดู
ชิบกระจากแล้วก็บอกฟันคนนี่แหละ
วันนี้มาหาน้องแทรกเตอร์กับแม่บายนะคะ FC ก็ฝากค่ากับเขาวมาให้ถ้าน้อยๆคนนนทิยาจะอ่านถ้าหลายๆจะว่านะคะ เสี่ยงกับการ ทางช่องนะคะบ่ปลอดภัยปานใดคุณสุ จิราธร500คุณพี่ติ๊กอุดร300 บาทฝากมาให้ค่ากับข้าว แม่บายกับน้องแท็กเตอร์เป็นเงิน800 บาทนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะแม่บายนะคะ
เจริญเจริญเด้อ
เลขเพิ่นบ่เข้าแล้วค่ะเพิ่นให้รู้สึก
ที่ก็เลยจ้า
ครับ
ว่าจะเป็น79กับ82หรือ28นี่เนาะ
จ้ะ
เลขบ่เข้าแต่ว่า
ครับ
FC เพิ่นทางอยากซอยค่ะกับเขาวค่าน้ำค่าไฟสงสารน้องเขาเพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงซอยตัวเองบ่ได้นะคะเนี่ยค่ะขาแขนเพิ่นลีบนะคะ
ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
14 ปีแล้วนะคะเฮาก็เป็นสะพานบุญให้บ่แม่นว่าเฮาจะมาหาแต่เลขอย่างเดียวนะคะ
ครับ เป็นสะพานบุญให้อยากสื่อสารให้พี่น้องได้รู้จักว่าครอบครัวบางครอบครัวเพิ่นก็ยัง รอความช่วยเหลือจากพี่น้อง FC อยู่อันผู้ใดคิดว่าอยากร่วมทำบุญก็ add ไลน์เข้ามาทางช่องของเราได้นะครับ
ติดต่อมาทางช่องได้เนาะเฮาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ
ครับผม
อันที่ขอที่อยู่ไปงวดที่แล้วเพิ่นส่งของมาให้บ่
บ่ทันได้ส่งแต่ว่าโทรแล้วเบอร์โทรอันยายมีแล้ว
บ่ทันส่ง ค่ะ จ้า
เพิ่นโทรมาห้องลูกสาวลูกสาวเลยบอกว่า โทรไปหาแม่พอดีก็เอาเบอร์โทรเพิ่นน่ะ
จ้า จ้าจ้า
คนอุบลได้บุ
จ้า
เพิ่นไปคุยกันกับเล่าแล้ว
จ้า น้องแท็กเตอร์งวดนี้
เว้ยนาไปพุ่นน่ะฮะ
ตัวใดเนาะบอก
ห้อง
FC นะลูกเพื่อ FC เพิ่นเป็นแนวทางไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม
เลขก็มีเขาไม่รู้บ่มีผู้ใดว่าดอกค่ะ น้องเพิ่นกำลังคิดอยู่ตัวใดเนาะก่อนนั้นแรกๆลุงไปซิมบอกมีตัวใดงวดนี้หยอกเพิ่นเพิ่นละว่าเก่า
มักตัวใดไทเฮามื้อนี้
พี่น้องมันชิบกันได้พี่น้องมันชิบกันได้
มักตัวใด
ตัวเก้า
มักตัวเก้า
มักตัวเก้า
เก่ายังนะ
กับตัวใดกับตัวใดลูก
92
92 โอ้มักตัวเก้ากับตัวสอง
92 มัก 92
พี่น้องเอ้ยมักตัวเก้ากับตัวสองครับ
กันน้ำเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นมัก
น้องแท็กเตอร์เพิ่นว่าเพิ่นมักตัวเก้ากับตัวสอง
มักมักมักตัวเก่ากับตัวสองเรามา
92
92กัน 62
ตัวเก่ากับตัวสอง
แม่นหกกับเก้า
กัน 62
6226
อันนี้คือตัวกัน
เนี่ยเลขเพิ่น
อันนี้คือตัวมัก
เลขเพิ่นมันสิมักมักน้อยๆโต้ไหมจ๊ะ
ตัวเน้น
เพิ่นบ่บอกหลายตัว
อืม
เพิ่นบ่บอกหลายตัว คัน FC มีดวงไปซื้อ2ตัวดวงดีก็สิถือ6 ตัวเด้อพี่น้อง
คือตัวโต
FC นะคะ
ครับเคยมีเด้ FC เพิ่นถือหกโตนะครับแต่ว่าบอกสองโต
ของแม่ลุยเนาะ แม่ลุยบอก21 FC ไปซื้อ
แม่น
อืม
สลากกินแบ่ง21ไปถือ6ตัวถึงรางวัลที่5เฉยเนาะ
อืม
แม่นโชคดีไป
หลังงวดที่ผ่านมาแม่ลุย ให้อีหยังเนาะเพิ่นไปซื้อ3ตัวหนาพร้อมเพิ่นไปถือโอนมาให้แม่ลุยว่านี่2,000ของพ่อสายก็ให้053เพิ่นไปซื้อ3ตัวหนาเพิ่นถืออีกนะ
อืม
เป็นน้ำดวงของเจ้า
มันจะเป็นแบบนั้นนะคะสรุปว่า น้องแทรกเตอร์บอก งวดวันที่16ตุลาคม2567เพิ่นบอกที่แรกเพิ่นว่ามักเก้านะลูกเนาะ
มักตัวเก่า
เพิ่นว่ามักเก้า
มักโตเก้า
พอเฮงได้ถามไปอีกว่าอีกตัวหนึงมักหยังเพิ่นว่าสอง
ก็เลยเป็น92เนาะ
มัก92นะครับ
เฮาก็เขียนกันให้
ครับ
9262นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่16ตุลา2567นะคะ
ถึงว่าตัวเลขของน้องเพิ่นสิบ่เข้านะครับหรือจังใดก็อย่านะครับแต่ว่าแอดมินก็มาเพื่อเป็นสะพานบุญให้พี่น้องได้เห็นความเป็นอยู่ของเพิ่น
บางคนก็ จะมาตามทุกงวด
นะครับ
เนาะทุกงวดไปหมู่บ้านนี่มาเด้แม่บายบ่อยู่เฮาเลยกลับ
ครับ
มาอยู่
ก็อยากให้เห็นความลำบาก
ได้เสร็จรถจ้ะ
FC บางคนเพิ่นบ่ได้โชคดีนำเด้อค่ะเพิ่น
ความเป็นอยู่ ครับ
เข้าใจอยู่
โชคดี
น้องเพิ่นให้
จ้ะ
จาก
92
อาจารย์อื่น
จ้ะ
ก็เป็น 62 เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเพิ่นก็ทำบุญนำอาจารย์นั่นแล้วก็เพิ่นก็แบ่งมาให้น้องแทรกเตอร์นะคะนนทิยาก็
เหลือโตนเพิ่นเหลือโตนเพิ่นสงสารล่ะ
เอานำส่งให้นะคะขอบคุณ FC นะคะที่ให้ความไว้วางใจทางช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนถึงจะไม่อ่านรายชื่อก็ถึงนะคะ
ครับ ถึงมือแน่นอนครับ
เอาค่าน้ำมันในเพียง
บ่ครับบ่เอาดอกค่าน้ำมัน
เอาดอกจ้า
อันหมู่ผมก็ทำบุญคือกันนะครับ ก็เป็นสะพานบุญให้กับ
เขียนเน้นเขียนกันให้นะคะ
แม่กับน้องนะครับ
62นี่คือตัวกัน6 92นี่คือตัวเน้นนะคะ
ส่วนมากเก่านี่มันสิกลายเป็นหกของเรา
อืม ตามที่เพิ่นเคยบอกมาแม่นบ่แม่
ดีเด้ แม่นถามมันทยาโลด มันสิเป็นจั่งซั้น
อื ม
ก็ซื้อหกไว้นะต้อง 62 92ไปแล้วเนาะ
เคย เพราะว่าเลข6กับเลข9มันเป็นเลขคล้ายๆกัน
มันเป็นเลขคล้ายๆตัวเดียวกัน
เป็นเศร้าเล่นเลขมาแต่หลายปี
โอ้ยว่าสิมา
หลักๆนี่
ซื้อข้าวโพดป้านี่หมดละ
มาจะซื้อข้าวโพด
ทางทีมงานของเฮานี่ก็อยากทำบุญนะครับ
ต้องรอนี่ไหม
อยากเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องเด้อครับ เด้อ อยากเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องนะครับ อยากให้เพิ่นเห็นว่าบางท่านอาจจะว่าตัวเองลำบาก แต่คนที่จะลำบากกว่าท่านก็อาจจะมีนะครับ
คนที่แย่กว่าเราก็มี
คนที่อยู่แบบลำบากกว่าท่านก็อาจจะมีนะครับ อันนี้คือการนำเสนอนะครับ
คนเรา
บางเทื่อนะครับน้องเพิ่นอาจจะมีเส้นเพิ่นอาจสิพาพี่น้องโชคดีก็เป็นได้ งวดนี้ท่านอาจจะซื้อ2ตัวท้ายอาจจะเป็นรางวัลที่1ก็เป็นได้ หรือว่าท่านจะเป็นรางวัลที่2ที่3ที่4ที่5ก็เป็นได้เด้อครับ เด้อ ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอาเทื่อพี่น้องมีบุญต่อกันกับน้องเพิ่น ได้ร่วมทำบุญนำกันอยาก ได้ร่วม
นะคะแขนขามันรีบนะคะ
ครับ เนี่ยเพิ่นบ่สมบูรณ์นะครับ
อายุ 14 แล้ว
ค่าหน่อยเนาะเล็บ
ครับ
แขนขามันน้อย
ก็อาจจะ
ตอน 8 ขวบเมื่อตอนใดก็แม่เพิ่นก็
มีโชคลาภนะครับเด้อ
8 ขวบ
ยัง
กินข้าวหลายอยู่บ่หยัง
8 ขวบ
แอดมินก็จะ
บ่
8 ขวบนี่ก็แล่นได้อยู่
เว้านำกัน
แม่น
อธิบายจะเว้านำกันนะครับ
เกิดมาครบ32คนเป็นเนาะคนเฮาโอ้ มาซิมซิมซิมกันอีกเอามาซิมกันอีก
ซิมหยังอีก
ไม่
เอาซิมที่ตั้งกล่องนี่เอา
อัน มีแต่ผู้อยากฟังซิมเนี่ย อัน พ่อใหญ่สิมาตามอีกอยู่เด้อ หาเที่ยฝันดีหาเที่ยมันเป็นตาออกตัวใดบอกพ่อใหญ่เด้อเห็นตัวใดก็ได้เด้อ
ครับ ครับนะตุลูก
พี่ใหญ่จะไปขายรถมาซื้อ
ครับดังๆหน่อยสิ
เพิ่นจะเว้าค่อยๆครับ
เพิ่นเว้าค่อยๆ
เพิ่นบ่เว้าดัง
ผู้อื่นถามเพิ่นบ่ใครปากดอกพ่อใหญ่เฮงถามเพิ่นเว้าโลด <laughs> เพิ่นว่าให้มาตามอีกเด้อนะครับ
แต่ก็มื้อนี้ถามก็บ่ค่อยปาก
เพิ่นบ่ปาก
มันสิเว้านำแต่นนทิยากับลุงเฮงแค่นั้นแหละ
สิบ่เว้า
แม่บายถาม
เลขนี่แม่ถามก็บ่บอก
ถามเด้ก็
แม่บายถามหมดมื้อ
ขนาดแม่บายถามมันยังบ่บอก
ก็บ่เคยบอกเลข
ถ้าถามนี่บ่ปากดอก
นะครับ
บ่บอกดอกเลขนั้นบ่เคยบอกดอก
แต่ เบิ่ง
ถูกชะตากันเนาะเฮาเนาะ
เอาหมูเวทนี่ว่าให้แม่อยู่เด้
เนาะบ่าวเนาะ
มื้อนี้อาการบ่
ให้เฮาถูก
มื้อนี้
ดีเด้
ชะตากัน
อาการบ่ดีตาใส่ใส่แม่นมึงคือน้ำตาแตก
ว่า
อ
จังซั่นแล้ว
ื ม
เมื่อใดมันผ่ามันไกลไป
อืม
เนี่ยหมู่บ้านมันผ่า
บ่ได้เนาะ โอ้
อันนี้
เมื่อวานวันพระ
ยอย่าว่ามื้อวาน
หางมันฟาดฟาดเตอเออหมกก้อนหมกก้อน
เออหางมันฟาด
มื้อก่อนเนี่ย
ก่อนน่ะวันพระ
มื้อก่อนนี่วันพระ
ผ่า
ข่อยไปวัดอยู่ลืมข่อยก็ลืม
หมกก้อน
อืม
หาง
แต่ว่ามื้อนี้ก็สิ
กินข้าวแซ่บบ่
ฟาด
ดีอยู่เนาะเพิ่นนั่งเฉยๆ
แม่น
นั่งกินข้าวอยู่แล้วก็ว่า
พ่อมาเป็นสะพานบุญให้เด้อ
แขกก็รออยู่เด้อเนาะ
ครับผมแม่ลูกตาเว้าครับผมแต่ก็
พ่อมาเป็นสะพานบุญให้จังใดเฮาก็มีบุญร่วมกันแล้วละได้มาเห็นกันเด้อ
ครับลูก
จังใดเฮาก็
เพิ่นเว้าอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นเว้าค่อยๆนะคะ
กันได้หยังก็ เอามาเว้าสู่พ่อฟังเด้อให้เฮา ผู้ชายนำกันน่ะ <laughs>
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาตามอีกเด้
เดี๋ยวจะมาตามอีกนะครับ
อถ้ามีคนฝากมาให้ก็จั่งจะมาให้น้องแทรกเตอร์อีกนะคะขอบคุณ FC หลายๆที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเรานะคะ ผู้ใดอยากทำบุญก็ติดต่อมานะคะ0981971934เบอร์นี้เป็นเบอร์ LINE add LINE ตามเบอร์นะคะ
ครับของนนทิยานะครับเบอร์ของพ่อเฮงนี่0981314070นะครับ พี่น้องสามารถที่ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ
แม่น้องระดาก็บอกเบอร์เพิ่นนำแหน่
แม่น้องนาดานั่งซื่อๆอยู่บ่ปากบ่ตีนนี่
จำเบอร์เจ้าของกับบ่ได้ว่าเดี๋ยวนี้
เนี่ย
จำเบอร์เจ้าของบ่ได้โอ้ยเนาะ
อันนี้นี่เบอร์เจ้าของเว้าเอาเว้าเบอร์เจ้าของ
ชีวิตเจ้าของยังสิเป็นของผู้ใดเนาะ เอา
โอ้ย
บอกเบอร์นะ
เด้อ เบอร์แม่น้องได้ยังก็096 931 9462 096นะคะ931 9462
จำได้แต่ผู้ใดยืมเงินติ
จำได้ <laughs> จำได้แต่บ่จะได้ยืม
ผู้ใดยืมเงินข่อยนี่จำแม่นแต่ว่า
โอ้มีเงินให้คนยืมเนี่ย
20เอ้าผัวยืม20 บาทกระทวงเด้
บ่
บัดห่าอันเบอร์โทรศัพท์เจ้าของบ่จำแม่
พอยังเฮงบ่กล้ายืมขนาด20
บ่เจ้าของ
บาทยังทวงอยู่
สิว่าหยัง
ห่วงเด้
แรงแต่ยาก็จำบ่ได้เนาะ
จำเบอร์เจ้าของกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สั่นพี่น้องเอ้ยก็มีบทขำแน่บทอัน
เว้าหยอกเพิ่นค่ะหยอกหยอกเพิ่น
หยอกกันแน่นะครับ แล้วก็สัมภาษณ์แนวทางของน้องเพิ่นนะครับพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อน้องเพิ่นก็บ่แม่นเทวดาผู้รอบรู้อิหยังนะครับเพิ่นคิดจังใด
มาทายทำให้เป็นแนวทาง
เพิ่นก็เว้าไปจังซั่นนะครับท้ายทำให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อพี่น้องจะได้เห็นความเป็นอยู่ของเพิ่นหาเที่ยพี่น้องจะร่วมทำบุญ
เป็นสะพานบุญให้
ก็ แอดไลน์มาตามนั่นนะครับ ที่เบอร์โทรทั้ง3แอดมินนี่แหละเพิ่นให้ไว้นะครับผม เอาขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานด้วยครับ เด้ออยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ จะเจ็บจะจนขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ
โค้งสุดท้ายตากับยายสิมาอีกอยู่เด้อน้องแทรกเตอร์สิมาอีกอยู่เด้อ
จะมาอีกนะครับผม
หาไปให้สามตัวเด้อลูกเด้อ
เอาสามตัวเด้อบัดนี้เด้อตามาเอาสามตัวเลยเด้อบ่เอาสองตัวเด้อบัดนี้
เอาให้โชคให้มานเด้อค่ะ
เอาเฮงๆรวยๆปังๆครับ